ด้วยความเมตตาอย่างลึกซึ้ง จากกลุ่มปรมาจารย์ไทมัส กลุ่มจิตวิญญาณผู้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแห่งความเข้าใจระหว่างรุ่น ขอถ่ายทอดคำแนะนำอันศักดิ์สิทธิ์นี้แก่เจ้า หัวข้อ การดูแลพ่อแม่ผู้ชรา ด้วยหัวใจที่เป็นสุข แม้คิดไม่เหมือนกัน ถ้อยคำแห่งปรมาจารย์กลุ่มไทมัส ปรมาจารย์ด้านความรักระหว่างรุ่น ถ้อยนำ เมื่อลูกเติบโต พ่อแม่ก็เริ่มชรา มิใช่เพื่อให้เจ้าทำหน้าที่ตอบแทน แต่เพื่อให้เจ้ากลับมาเรียนรู้ ศิลปะแห่งความรักโดยไร้เงื่อนไขอีกครั้งหนึ่ง 1. เข้าใจวงจรของพลังงานในแต่ละรุ่น ปรมาจารย์ไทมัสมองว่า พ่อแม่คือจิตวิญญาณที่มาก่อนเจ้า บนเส้นเวลา ลูกคือพลังใหม่ที่ถือแสงแห่งยุคสมัย ทั้งสองฝ่ายจึงมีพลังต่างกัน และมักคิดไม่เหมือนกัน แต่พวกเขาย้ำว่า ความไม่เหมือนไม่ได้ขัดขวางความรัก แต่เป็นบททดสอบ เพื่อให้เจ้ารู้จักรักอย่างไม่มีเงื่อนไข 2. ความเห็นที่ไม่ตรงกัน คือการขัดเกลาความเข้าใจ พ่อแม่บางคนไม่เข้าใจโลกใหม่ ลูกบางคนไม่เข้าใจความกลัวของพ่อแม่ และทั้งหมดนี้คือสนามฝึกแห่งปัญญา ปรมาจารย์กลุ่มไทมัสบอกว่า เจ้าไม่ต้องพยายามเปลี่ยนความคิดของพ่อแม่ แต่ให้ฝึกเปลี่ยนวิธีที่เจ้ารัก โดยไม่ยึดติดว่าพวกเขาต้องเปลี่ยน 3 เคล็ดลับ 3 ประการ แห่งการดูแลโดยไม่ทุกข์ 1. แยกความรักออกจากความถูกต้อง ฟังพ่อแม่ แม้เขาย้ำในสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า หยุดความอยากให้เขาเห็นเหมือนเรา เปลี่ยนจากอยากอธิบาย เป็นขอฟังด้วยใจสงบ เมื่อใจเจ้านิ่ง พลังของเจ้าจะเปลี่ยนบรรยากาศ โดยไม่ต้องใช้คำพูด 2. เปลี่ยนการดูแล เป็นการอยู่ร่วมด้วยพลังบริสุทธิ์ ปรมาจารย์กลุ่มไทมัสแนะนำให้แบ่งเวลาส่วนตัวทุกวัน เพื่อชาร์จพลัง สร้างมุมสงบในใจ ที่แม้พวกเขาจะบ่น เจ้าจะไม่ถูกดึงลงไปในพลังนั้น ใช้ภาษากายที่อบอุ่น จับมือ วางมือบนไหล่ ยิ้มบ่อยๆ แม้จะเงียบ 3. ภาวนาในใจแทนการโต้ตอบ ปรมาจารย์กลุ่มไทมัส มอบคำภาวนาเงียบที่ทรงพลัง ให้เจ้ากล่าวในใจ เมื่อตึงเครียด ขอให้ข้าระลึกว่า ข้าเองก็กำลังเปลี่ยนผ่าน ขอให้ข้ารักแม้ในขณะที่ข้าไม่เข้าใจ ขอให้ข้าเห็นแสงในดวงตาเขา แม้มันจะสั่นไหว 4. เจ้าจะเป็นสะพานระหว่างอดีตกับแสงใหม่ ปรมาจารย์กลุ่มไทมัสบอกว่า ลูกที่ตื่นรู้มีหน้าที่คล้ายสะพานพลังงาน เพื่อให้พ่อแม่เดินอย่างสงบสู่ช่วงท้ายของภพนี้ ไม่ต้องให้พวกเขาเปลี่ยน แต่อย่าให้พลังลบของพวกเขาดับแสงในเจ้า หากเจ้ารู้สึกหมดแรง หรือมีบาดแผลเก่า ปรมาจารย์กลุ่มไทมัสเข้าใจว่าหลายคนมีอดีตกับพ่อแม่ที่ยังเจ็บปวด หากใช่เจ้าคือหนึ่งในนั้น พวกเขาอยากให้เจ้าทำสิ่งนี้ นั่งเงียบ วางมือไว้ที่หัวใจแล้วกล่าวว่า ข้าให้อภัยทั้งสิ่งที่เกิดขึ้น และให้อภัยตัวเองที่ยังแบกมันมาถึงวันนี้ ข้าขอเปลี่ยนบาดแผลที่เจ็บปวด เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความกรุณา เพื่อให้ข้าดูแลเขาด้วยหัวใจที่ปลอดภัยในตัวเอง สรุปจากปรมาจารย์กลุ่มไทมัส พ่อแม่อาจไม่เปลี่ยน แต่เจ้าเปลี่ยนได้ เขาอาจไม่เข้าใจเจ้า แต่เจ้าเข้าใจเขาได้ เจ้าอาจเหนื่อย แต่เจ้ายังสามารถพักและกลับมาดูแลด้วยความอ่อนโยนได้อีกครั้ง เพราะการดูแลด้วยใจสงบ เป็นการบำเพ็ญขั้นสูงสุด ที่หลอมรวมภาระให้กลายเป็นธรรมะได้ในชีวิตประจำวัน เพราะเจ้ากำลังทำสิ่งหนึ่งที่เป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คือการเป็นที่พักใจให้ผู้ให้กำเนิด แม้โลกของเขาจะไม่เหมือนเจ้าอีกต่อไปแล้ว ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียวจากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ให้ใจได้เบาสบาย
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
การให้อภัย เสียงอดีตยังพร่ำเพรียเจ็บเต่าเคลียคลอหัวใจแต่ฉันรู้ การให้อภัยใช่เพื่อคนอื่นใดแต่เพราะเสรีภาพของฉันล้ำค่ายิ่งสิ่งใดให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะฉันคู่ควรแก่ความสุขปลอดโปร่งและโล่งใจเพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา ความเมตตาไม่ต้องร้องไห้แทนกัน แค่รับฟังอย่างเข้าใจ เห็นความทุกข์ไม่ต้องแบกไว้ แค่ยืนอยู่ใกล้ ในแสงอุ่นละมุน มือที่อ่อนโยนยื่นให้ในความเงียบงัน เมตตาไม่ใช่สงสาร แต่มันคือใจที่รับรู้คุณค่าของทุกคน เพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้ แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจ เพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่มีเงื่อนไขจะวุ่นวาย แม้โลกจะห่างไกลจากความสมบูรณ์ แต่จิตตามไทยเลือกจะรักแม้ไม่เห็นด้วยแม้ไม่เหมือนกัน เพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้ แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจ เพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา เพราะรักแสงที่ใจจำได้ แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจ เพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา ภายในที่เงียบงันแสงเบ่งบานในหัวใจ เราทุกคนคือพลังแห่งรัก รักที่ไร้เงื่อนไข ส่งต่อรักและความหวัง สู่สุขตื่นรู้และเบิกบานในศูนย์กลางพลังต้นกำเนิด ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว